สลิมเที่ยววัดได้ไหม จะบอกว่า สำหรับวันนี้ก็มาพบกับวาวากันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยมากๆ เพราะว่าเราจะปั้นช่อง YouTube ให้ได้ดีที่สุดนะทุกคน อันนี้เราก็จะมาพูด 5 คำถามเกี่ยวกับมุสลิม แต่ทุกคนไม่กล้าถาม เราก็จะมาพูดทุกอย่างที่ คัดสรรออกมา 5 คำถามนะคะมาที่อธิบายเพราะว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอยากถามอะไรเกี่ยวกับมุสลิมแต่ไม่กล้าถามออกมาเพราะว่ากลัวเสียมารยาทบ้างจะตอบให้หมดเลยค่ะว่า 5 คำถามนี้มีอะไรบ้างมาดูกันเลยคำถามแรกถ้าเผลอกินหมูเราจะบาปไหม คำถามนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากๆคือถ้าเราเผลอกินอ่ะมันไม่บาปค่ะ แต่ว่าถ้าเราเจตนากินหรือว่าแบบรู้แล้วว่าอันนี้มันมีหมูนะหรือว่าอะไรยังไง เราจะกินให้ได้ อันนั้นบาปค่ะ เพราะว่ามีการเจตนาที่จะกินค่ะ มันก็เลยบาปคำถามที่สองนะคะคำถามที่สองคือ คลุมฮิญาบตลอดเวลาเลยไหมเวลานอนก็คลุมไหมก็คือ <laughs> เราจะมาตอบคำถามอันนี้คำถามนี้ ค่อนข้างที่จะแบบถามเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเขาบางทีเขาจะแบบแซวหรือว่าแบบล้อเลียนเฮ้ยตอนนอนเธอต้องคลุมด้วยไหม ตอบเลยว่าไม่ค่ะ เพราะว่าตอนนอนเวลานอนเราก็จะไม่มีคนอื่นข้างนอกอะไรแบบนี้ถ้าเราอยู่ในบ้านเราเองอ่ะเราจะถอดผ้าคลุมค่ะ แบบว่าถอดออก แต่ว่าถ้ามีคนข้างนอกหรือว่าเราอยู่ข้างนอกเราก็ใส่ผ้าคลุมตลอดเวลาค่ะ แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนผู้หญิงว่าอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะจริงๆคำถามที่สามก็คือมุสลิมเที่ยววัดได้ไหม จะบอกว่า ได้ค่ะ เพราะว่าบางวันก็เคยไปเที่ยวเหมือนกัน วัดอรุณนี่ให้เห็นรูปเลย ไปถ่ายที่วัดอรุณกันโอ้โหแต่ง เขาเรียกว่าชุดไทยใช่ แต่ถ้าเราไปเคารพอะไรกับเขาอ่ะแบบว่าไปทำพิธีกรรมทางศาสนากับเขาด้วยแบบนั้นอ่ะเราบาป แต่ว่าถ้าเราไปเรียนรู้ไปดูชื่นชมวัฒนธรรมของไทยอ่ะได้ค่ะ แบบนั้นไม่บาปถือว่าไม่บาป คำถามที่สี่คือ มุสลิมมีแฟนก่อนได้ไหมก่อนแต่งงานได้ไหมจริงๆแล้วคำถามนี้เป็นคำถามที่ตอบได้ยากมาก เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วในปัจจุบันน่ะก็มีคนเป็นแฟนเยอะมากแต่ว่าไม่มีนะคะ <laughs> ก็คือถ้าพ่อแม่รู้จักกันอะไรแบบนี้ถ้าแบบว่าเราดูแลกันในทางแบบครอบครัวช่วยกันดูแลอะไรแบบเนี้ยมันได้ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะที่เขาไม่ให้เป็นแฟนกันเพราะว่า เผื่อแบบอยู่2 ต่อ 2หรือว่าทำให้เกิด ภาพที่ไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยไม่อยากให้มีแฟนกลัวแบบว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไม่ดีอะค่ะ ก็เลยไม่อยากให้มีแฟนตัดปัญหาโดยการไม่มีแฟนแล้วก็แต่งงานกันเลย มาอยู่ ถ้าอยากอยู่ก็แต่งงานกันเลยค่ะ แค่นั้น ใช่คำถามที่ห้าคือพูดว่าอัลลอฮ์ ศาสนาอื่นพูดได้ไหมก็คือพูดได้แต่เราก็ห้ามล้อเลียนกัน แต่ว่าพูดว่าอัลลอฮ์คือแบบว่าด้วยความเคารพอะไรแบบนี้ได้แต่ถ้าพูดอัลลอฮ์อะไรแบบนี้ถ้าล้อเลียนอะไม่ได้ค่ะไม่ได้เด็ดขาดก็เชื่อว่าหลาย ๆคำถามเนี่ยประมาณ5คำถามที่เราถามมา ทุกคนบางคนก็ยังไม่รู้บางคนก็รู้แล้ว แต่ว่ามันเป็นส่วนฮิตมากที่เราแบบไม่เคยรู้มาก่อน แต่ว่าแบบเจอคำถามแบบนี้บ่อยมากแต่ก็แบบบางคนเขาก็ไม่กล้าถามเราเพราะว่าเขาก็กลัวว่าจะเสียมารยาทบ้าง อันนี้วาวาก็จะมาแชร์ใน คลิปวิดีโอนี้เพื่อที่จะแบบว่าทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับมุสลิมนะคะ ที่ทุกคนสงสัยกันมา ทุกคนถ้าอยากคอมเมนต์หรือว่าอยากถามอะไรก็ลองถามได้นะ เพราะว่าวาวาก็จะตอบให้ตลอดเลย เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ เราก็จะมาทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ บ๊ายบาย